ก่อนอื่นเราต้องไปปฐมนิเทศลูกๆก่อน เดี๋ยวลูกๆไม่ได้เรียน ปสองแล้วเย่ๆ แล้วเราก็ไม่ลืมที่จะทำพระนะ ไปใส่ใต้ฐานพระแล้วก็เอาพระไปแจก มีส่วนร่วมกันนิดๆหน่อยๆนะ สาธุนะคะ พอทำพระเสร็จแล้วก็แช่น้ำมนต์นะ แช่หนึ่งวัน สองวันประมาณนี้ องค์ใหญ่แล้วก็มีเป็นกิจกรรมนะ ก็เอาไว้ระบายสีแล้วก็เอาไปแจกเหมือนกัน
องค์ไหนพังเราจะไปซ่อมนะ ที่ถ้าซ่อมได้เราก็จะซ่อมเนี่ย ใส่ปูนลงไปที่รู เพราะเราก็ไม่อยากทำลายรูปลักษณ์นะ ว้าย ลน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  อ่า นี่ก็เป็นรูนิดหน่อย เนี่ยตรงนะ ตรงชฎาท่านนะ ตรงมงกุฎน่ะ เดี๋ยวเราซ่อมกัน โอเค แล้วก็ซื้ออุปกรณ์แล้วก็แว่น แว่นส่องพระนะ นี่ พระธรรมธาตุที่เกิดขึ้น สาธุค่ะ ท่านเห็นความตั้งใจของหนูแล้ว นี่น้องมะม่วง ไปค่ะ ไปใช้สบู่เด็กกัน วันนี้ฝนตกนะ ยี่สิบเก้า เมษายน อ้อ สามสิบหรือสี่ สามสิบ เมษายน ฝนตก
ฟ้า ของสเปซ
พายุฤดูร้อนเข้าที่ภาคเหนือนะ แต่ก็มาโดนภาคกลางด้วย หรือเปล่า กรุงเทพนนทบุรี โอ้โห ฝนตกหนักมากเลย เรามาถึงที่ชลบุรี มาเลย เราจะมาร้านคาเฟ่กัน คาเฟ่ชื่อ Cosmo นะ ก็ดูใน Facebook พวกเนี้ย ก็บอก โอ้โห ถ่ายรูปสวยเลยอะ เอ๊ะ ทำไมร้านนี้แบบว่าเราพลาดไปได้ยังไง
เป็นพิพิธภัณฑ์
ก่อนหน้าพี่วันไปที่ร้านดาวอังคารที่เชียงใหม่ใช่ไหม พี่วันก็บอก โอ้อยากไปจังเลยชอบอวกาศเงี้ย แล้วก็เลยหากัน เออ มาเจอที่ชลบุรี ชลบุรีก็มีมุมให้ถ่ายรูปนะ ยอดเลย ก็ไม่คิดว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ โอ้โห สนุกเลยละทีนี้ เด็กเต็มไปหมดเลย คาเฟ่ Cosmo อยู่ใน Space Inpirium นะ ที่ศรีราชานี่เอง
นี่ไงลูกเยียนมาทางนี้
เดินขึ้นไปเลยค่ะ คาเฟ่เข้าทางด้านบนนะ เข้าไปเลย สนุกนะที่นี่ ลองมา ลองมากันดูนะ โอ้โห เด็กคงจะชอบ
พิพิธภัณฑ์ไม่มีอะไรเลย เอาไปพิพิธภัณฑ์ลูก ใช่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  อ่า ได้
เมล็ดเขาคั่วเองนะ มีหลายแบบให้เลือกเลย หลายรสชาติ ก็มาลองเลือกกันดูนะ ร้านก็จัดแบบน่ารักเลย แบบว่าวิทยาศาสตร์มาก <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าใช้หรือเปล่านะเรื่องพวกนี้ วันนี้เราจะมากินขนมกันนะ กาแฟก็มีส่วน แต่ว่าเราเห็นขนมมันน่ากิน น่ากินก็เลย เออ มาเลือกเลย วันนี้ไม่มีสตรอเบอรี่ ไม่ใช่ฤดูมันนะแล้วก็เลยเอาเลือกกล้วยแทนนะ
ขนมนี่ชิ้นหนึ่งนะคะ
เป็นวอฟเฟิลกับกล้วย คนเยอะนะ บางที บางช่วงก็คนเยอะเยอะ บางช่วงก็ไม่มีคนก็มีที่นั่งนะเยอะเลยที่นั่ง
ฮะอ๋อน้องไม่พี่ไม่มัดผมลูก
มีชั้นนี้ มีข้างใน แล้วก็มีข้างล่างด้วยมีโต๊ะนั่ง
มีหน้าบรรยากาศแบบว่าอลังการเพราะว่า
นี่ดาวโลก แม่บอกว่า
เป็นพิพิธภัณฑ์
เดี๋ยวแม่จะพาหนูๆไปร้านกาแฟที่ดาวโลกนะ หลังจากไปดาวอังคารหนูๆบอกไม่เอา
นี่ คนแรก
ไม่เอา
ไคยูริกาการิน
นี่เราก็อยู่บนโลกกันแล้ว เราไม่อยากไปร้านกาแฟกันแล้วอย่างเงี้ย
เดี๋ยวอย่าซนดิลูก
ที่ไหนได้วันนี้เราเลยได้มาพบดาวโลกจริงๆ
นี่คือพิพิธภัณฑ์นั่นเอง
<laughs> นี่ยูริกาการินนะ ก็มีประวัติศาสตร์ของเขา
แม่ก็ไม่รู้แม่ก็นึกว่าเป็นคาเฟ่
เนื้อหาความรู้แน่นเอียดนึกว่าจะไปสอบ
แม่ไม่รู้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์
มีบรรยากาศอีกห้องหนึ่งที่เป็นร้านกาแฟนะ นี่ก็เห็นจานดาวเทียม ตรงนี้คือถนนดาวเทียมนะ นี่เป็นดาวให้เห็นด้วย สวยเลย ลองเงยขึ้นไปดู
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ โอเคไปลง โอ้บันไดวนเหรอโอเคไป
ก็เป็นพิพิธภัณฑ์อีกอันหนึ่งนั่นเอง อะไรมีกระเป๋าขายด้วยดูซิ โอ้ ตรงนี้ก็เป็นที่กินข้าว โอ้ มีดาวเทียมด้วย
จุดบริการหยอดตู้เหรียญอัตโนมัติ
หนูก็เคยทำจรวด
วันนี้วันที่สามสิบวันสุดท้ายของหนึ่งแถมหนึ่ง อ่ะหนูจะลงมาดูไม่ใช่เหรอมีอะไรอู้มีลิงด้วยลูกลิงตัวแรก ลิงตัวแรกไปดาวอะไรอ่ะ เขาเคยส่งลิงไปหรือส่งหมาไม่รู้แม่จำไม่ได้แล้ว อ่ะเดินไปลูกไปดูที่เขาเล่นยังไงกันไปลงไป อ๋อนี่ทางออก อ๋อมีกระเป๋าขายด้วยเป้ เสื้อ เสื้อก็มีระบายสี เนี่ยระบายไหมลูก
เราไม่เอาวอฟเฟิล อร่อย อยากเราไม่เอา
กินทั้งเต่าบินและนี่
อันนี้คืออะไร
อเมริกาโน่เย็น
น้ำน้ำผึ้งน้ำผึ้งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กินที่บนดาวโลกนะคะ <laughs> ยิ่งใหญ่
เยอะแยะ
เอามามุมนี้มั่ง
อันนี้เราครีมเนาะเดี๋ยวจะเพิ่ง
อีกครึ่งนึงขอ
ครีมมาบ้างครีมมาบ้าง
โอ้คนเยอะเลย
ขอด้วย
ซื้อบัตรแล้วก็สแกน คิว อาร์ code ตึ๊ด ตึ๊ดไปเขียวแล้ว โอ้โห นินกา มิกกี้เมาส์ อ้าวหมดแล้ว เอาถ่ายตรงนี้เสร็จกันลูกมา ถ่ายมาเร็ว หมดแล้ว ที่นี่ Cosmo คาเฟ่ ฉันมาผิดที่ เอาสาวกช้างมาเร็วสาวกช้างมา สาวกช้าง แรงดึงดูดทำไมเราจึงไม่ลอยออกจากโลกนี่ทำไมเขาบอกทำไมไม่ลอยออกจากโลกลูกเพราะเรามีแรงดึงดูดลองกดที่เขามีให้กดนะลูกลองกดดู แรงโน้มถ่วงของโลกนะ ไม่งั้นเราก็ลอยแล้วสนุกเลย ไม่มีอะไรเขาคงเห็นแค่นี้แหละ ก้อนหินก้อนไหนหนักกว่ากัน อ๋อถ้าอยู่บนดวงจันทร์เราก็จะลอยนะ เพราะเราจะบอกกว่าไม่น่าล่ะ นีลอาร์มสตรองเลยกระโดดหยองแหยงหยองแหยงอ่ะนะ นี่อะไร โอ้ มีแต่ความรู้ ความรู้ทั่วหน้าเลยโอ้นี่นักบินอวกาศสิบแปดล้านคน
เครื่องเล่นนี่เป็ดแล้วก็มีลิงตัวแรกนะก็เป็นการทดลองที่บอกว่าเฮ้ยถ้าคนจะขึ้นไปเป็นยังไงจะเป็นยังไงบ้างนะก็ส่งลิงขึ้นไปก่อนเลยชื่อลุงแฮม <laughs> นี่แล้วก็มีทดลองให้ เดินบนดาวอังคาร Mars Walk ตรงนี้สนุกเลยไปเล่นกันนะ
กิจกรรมพวกนี้ก็ทำให้เด็กไม่เบื่อนะ สนุกไปด้วยเลย ที่นี่มีหลายฐานเลยให้เล่น เด็กๆที่โตขึ้นมาหน่อยก็จะสนุกนะ เด็กเล็กเกินก็อาจจะแบบว่าอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะ เด็กนี่ประมาณ หกเจ็ด ขวบแล้วน่าจะสนุกกับกิจกรรมพวกนี้ ดีค่ะ ชอบ เดินคนละสองรอบ เดินกันไม่เป็นเลยทีเดียว จนต้องพี่ๆต้องแบบต้องช่วยกันดันนะ เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ลูกบอกยากจังเลย ก็อย่างนี้แหละอยู่นอกโลก เดิน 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 อย่าหยุด เดิน เดิน หยอง แหยง หยอง แหยง เดินไปลูก อย่าหยุด กลับหลังมา เดินลูก เดิน เดิน อย่าหยุด ไม่ใช่ลอย เออ กำลังใจล้นหลาม เดินยาก โอ้โห นี่อะไร แบบจำลองเหตุการณ์ในช่วงประกอบ อ๋อ เป็นรูปทดลอง อืม นี่คือโลกใช่ไหม อ๋อ ที่เรากินกาแฟเมื่อกี้หรือเปล่า นะ ยังไม่มีที่เที่ยว อ๋อ นี่พักเครื่องแล้วอ่ะ อดเล่นเลย อ๋อ นี่ร้านกาแฟเมื่อกี้ อะไรลูก อย่าเพิ่งจับ
อันนี้คืออะไร
อ๋อ
ถ้าเรากดปุ่มอื่นปืนจะหายไปเราจะยิงไม่ได้นะครับ ก่อนเริ่มเกมจะมีท่านหนึ่งที่มีแสงเลเซอร์อยู่ที่รบกวนท่านที่มีแสงเลเซอร์ไปที่กล่องสีฟ้านะครับบริเวณที่นี่นะครับใครเลือกได้เลย รู้สึกว่ากลัวหรือว่าไม่ชอบยกมือขึ้นสูงๆนะครับ แต่ว่าเด็กไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
พี่หันไปทางไหน
มองพื้นสิ หุย กลัวถ้าถ้ากลัวต้องทำไง
ถ้ากลัวก็บอกพี่ไม่เอาแล้วไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรลูก
หยุด เขาบอกว่าถ้ากลัวต้องทำอะไร
ให้กลัวให้ออก บอกพี่ ไม่ต้องกลัวลูกทุกคนยืนอยู่ตรงนี้ เอาเบาๆห้ามกรีดห้ามหัวเราะดัง นั่งเฉย
นั่งพื้นก็ได้
ๆอืม
โอ้ยอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกให้พี่เล่นเอง ยิงยิง ตาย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  <laughs> เก่งมากลูก เนี่ย เออ ยากไหม ไม่เป็นไรลูก
มองไม่ชัดแล้วมันมันต้องมีเส้นตรงโค้งโค้ง
ไม่ต้องต้องไหมไม่
แล้วก็ลงเส้นอีกรอบ
ถ้าต้องก็ดึงออกมาลูก
ทุกคนดูไว้นะ วิธีเล่น ยิงอุกกาบาต อันนี้ไม่มีอะไรนะ ตอนอยู่ในในยานนะ แต่พอออกไปเจออะไรก็ยิงให้หมดเลย เล็งให้ถูกนะ ไม่งั้นก็จะ game over อย่างรวดเร็ว ปกติเกมนี้ประมาณเล่นประมาณสองนาทีนะ
ลองยิงดูลูก
ไม่รู้ว่าถ้ายิงได้เรื่อยๆ แล้วมันจะ
ยิงเลยอย่ารอ
ไปอีกนานไหม
ยิง
แต่ลูกๆก็พอออกไปนอกอวกาศก็ game over เลย
ยิงยิงว่ายิงยิงยิง
ไอ้นั่นนะอะไรนะ อ่า อุกกาบาตชนยาน game over ซะงั้นยังไม่ทันอะไรเลย
อ้าว
ค่อยเอาใหม่งวดหน้านะเขาให้เล่นครอบครัวละครั้ง
เดี๋ยวถูกกระบาดชนตาย
ไม่งั้นเนี่ยคนเยอะนะ ต่อคิวกันยาวเลย แล้วเขาก็มีเมล็ดพันธุ์พืชนะ ที่เอาขึ้นไปอยู่บนอวกาศ แล้วก็ลองเอามาปลูกที่โลก นะ มันก็จะต่างกันนิดหน่อยนะ ก็คือใบมันเล็กลงนะ ส่วนใบที่บนโลกนี่ก็ ที่เมล็ดพันธุ์อยู่บนโลกนี่ก็จะใหญ่กว่า
เดินไปก่อน
นี่ แล้วก็ลงมาข้างล่าง ข้างล่างก็มีกิจกรรมให้เล่นอยู่นะ นี่มีมุมให้ถ่ายรูป มีดาวโลกยักษ์นะให้ถ่ายรูปด้วย ความรู้เน้นๆเลย
มีแต่ความรู้นะ
สิ่งเหล่านี้นะก็จะจุดประกายให้เด็กๆชอบในอวกาศนะ ใครอยากจะต่อยอดก็เรียนต่อไปเลย ให้มีความรู้ด้านอวกาศ ด้านสเปซอะไรพวกเนี้ย ที่นี่ก็จะเป็น Space Inspirium ไง เป็นแรงที่ให้เกิดแรงบันดาลใจสร้างนวัตกรรมขึ้นมา สู้ๆนะคะเด็กรุ่นต่อไป ตรงนี้ก็มีห้องทำหุ่นยนต์นะ แล้วก็มีศาสตร์พระราชา ฝนหลวง นี่มุมนี้ก็จะเป็นของรัชกาลที่เก้านะ แล้วเราก็ไปเล่นตรงนี้ นี่โลกเสมือนจริง เขาก็ให้คิวยาวอยู่นะ เล่นนานอ่ะ ก็คือเหมือนกับเข้าไปนั่งอยู่ในนี้ แล้วก็มันก็หมุนไปหมุนมานะ เพราะว่าเราเดินไง เดินไปเดินมาอยู่ในในท่องโลกเสมือนจริงนะ เขาก็จำลองว่าในอนาคตเนี่ยมันจะน่าจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะไปจังหวัดเนี้ยก็ไปทางนี้เลย
แล้วพี่ไปแล้วไปดูตรงในในจอที่พี่
<laughs> เขาจำกัดอายุนะ จำกัดความสูงด้วยที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ หรือว่าอายุเกิน เจ็ด ขวบขึ้นไป โชคดีเลย เพิ่ง เจ็ด ขวบ
พี่กำลังเดินทางไปโลก
ไม่งั้นอดแล้วเนี่ยเตี้ย ตัวเตี้ยนะ
นี่สัมผัสโลกอนาคตแล้วพี่
นี่พี่วันเล่นคนเดียว น้องรันบอกกลัวกลัว แม่ก็กลัว พ่อก็กลัว อภิวันคนเดียวเลยสู้ๆนะคะ
น้องก็ลองสิลูก น้องลองได้นะ นี่ไม่น่ากลัวเลยสว่าง ไม่เร็วหรอก
เอาให้กำลังใจพี่
วันตู้ตู้
เอาจุดสีฟ้าไปตรงที่หนูจะไปนะลูก บังคับที่มือลูกแล้วเดิน โอ้ยาก จะได้ไหมเนี่ยลูก <laughs> หนู เล่นแค่วันนี้นะ ไม่ได้เล่นถึงพรุ่งนี้ <laughs> เอาจุดให้มันโดนลูก จุดให้โดน จุดสีฟ้าลูก เอาให้โดนลูก จุดสีฟ้าให้โดนของอ่ะ
โอ้ยาก ยังงงเลย
ยากดีนะ
ใช้มือเดินนะลูกมืออย่าจับอย่าปล่อยลูกอย่าปล่อยมือ
ก็ดูไว้เลยทุกคนแล้วก็ลองไปเล่นดูนะ ก็นั่งดูแล้วก็เอาจุดสีฟ้าไปตรงที่จะไปอ่ะ แล้วก็ เดินด้วยเนี่ยตัวที่ที่แฮนด์เนี่ยนะ แม่ดูแล้วก็ยังงงๆเลยลูก เก่งมาก เห็นแล้วก็ไม่เล่นดีกว่า
หนุกไหมลูก หนุกเหรอ โอเคเก่งมาก ไป ไปแล้วนะ ไประบายสีกัน เลือกรูปไปลูก อ่า ไม่มีคนเอาหมาไม่มีหมาข้างบน โรบอท ไม่ต้องไม่มีคนปั๊ม
เอาตรงนี้คืออะไรอ่ะ
มีโรบอท เอาหมา มีหมาด้วย เอาหมา
แม่จะให้เรา
เอาหมา ลูกบอลเอาเหรอ
ไม่เอาไม่ น้องอยาก
โอเค เรียกอะไรลูกแล้วระบายสีกัน โอ้โห ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องตื่นเต้น ระบายไหมจ๊ะ ไประบายสีกัน ระบายสี มา รอต่อคิวดูหนูเต็มเลยไปเล่น
สนุกเลย กองเชียร์นี่ก็แบบว่า โอ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> ลูกๆก็ตื่นเต้นแล้วสิ มาคะไหนลองระบายเป็นจุดซิจะมองเห็นบนจอไหม
ไปวางกัน
ที่นี่มันแบบจอมืดไปหน่อย
จะเลอะไหมเนี่ย ดูสิห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตัวนี้มาแล้ว โอ้โห ไม่เห็นสีเลย มันมืดเลย มืดตื้อ ไหนอะเข้ามายัง นั่นไงใช่ไหม ตัวนี้อยู่ตรงนู้นนู้นนู้นนะ เอาเอาออก เสร็จแล้วออกลืม เต็มเลย เออ มองไม่เห็นเลยอ่ะ หนูเอาสีเดียวพอลูก ไม่ต้องระบายหลายสี นี่ไงดำปีเลย
ไหนนะ
นู่น เอาหายไปไหนแล้ว หมานี่ไง นี่ไง นี่ไง เดินมาเต็มเลย
หมาไม่มันเหมือนทำไมของแม่เยอะจัง
แม่ลืมเอาออก เต็มเลย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัว
วันนี้เต่าบินวันสุดท้ายนะที่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสงกรานต์มหาสนุก เอาเลย
รู้สึก สบายใจนะเวลาได้หนึ่งแถมหนึ่งเนี่ย นี่เมื่อกี้เรากินโอวัลตินไปแล้วกับขนมข้างบนตอนมา ตอนจะกลับแล้วก็กินอันนี้แก้วหนึ่งมันหนึ่งแถมหนึ่งนี่นะ โซดาสอยดาว กินแล้วซ่าๆดีนะ อร่อยเป็นลิ้นจี่บ๊วยอะไรพวกเนี้ยโซดา อร่อยมากเลย ชอบเมนูนี้ที่สุด เหมือนจะเป็นเมนูคนแก่เลยนะ <laughs> เห็นเขาโฆษณานะ วัยผู้ใหญ่ชอบแบบนี้เหรอ คนแก่ อร่อย อร่อย ชอบ ชอบ แต่เสียดายนะแก้วหมดไปแล้ว แต่เราก็ได้มาหลายใบแล้วเหมือนกัน นี่ลูกๆก็ยังระบายไม่เสร็จเลย เร็วๆนะคะ อ้าวมาแล้วดู
ขอของแม่ได้ไหม เนี่ย แม่ได้ไหม
ไหนไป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 ไหนยังไม่เห็นเลยอ้าว
น้องมันไปไหน
อยู่ไหนแล้วเนี่ยของน้อง ไหน อ๋อสามตัวเรียงกันของพี่ลองเอาวางใหม่นะลูก เอของพี่ไปไหนนะของพี่อาจจะสีขาวเกินไปหน่อย
อยากได้ของแม่
มาเลยไม่ค่อยจับเออเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
แม่อันที่ใหญ่ๆอันนั้นของพี่วัน
อ๋อนั่นเหรอ
ที่เล่น
อ๋อรออยู่แล้วเหรอ เย่
แม่
ลอยอยู่ข้าง
แม่อันนี้ของแม่
บน รู้แล้วลูกถือไว้ก่อน
อันนี้ของน้อง น้องของแม่แม่เอาของน้องไป
เอาไปเถอะเอาไปเถอะ เอาไปเถอะลูก
อันนั้นอ่ะลูกบอลสีฟ้าที่ตะกี้พี่วันชนของแม่
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อเหรออ๋อเราเปิดเข้าไปดูซิอ๋อใช่ใช่ห้องนี้แหละ เข้าไปเลยมันโดนด้านโซนนอกอาคารเข้าไปนั่งลอยอยู่ในอวกาศการเข้าไปเลย เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย
เจอให้ด้วย
รอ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 โอเค
ลงมาแล้ว น้อง
โอ้นี่แสงเหนือนี่นะ
ขอดูด้วยขอดูหน่อย
ขย่งดู
ขอดูด้วยยังไม่ทันได้ดูเลย
มันสูงมากมันสูงมันสูงเดี๋ยว
ขอดูบ้าง
เอ้ย เอ้ย
ขอบ้างใกล้ๆหน่อย
หนักอุ้ยยา
ขอบ้างนี่มันลาวา
โอ้นี่ลาวาใช่
ขอบ้าง
เอาให้พี่ดูให้เสร็จก่อนลูก
ไฟ พอดี
เอาขย่งดูขย่งดู
พี่ดูอยู่เลยอ่ะ
นี่มีปุ่มให้กดด้วยแต่กดไม่ได้หรอก ทิ้งตัวสู่สภาวะไร้น้ำหนักการใช้ชีวิตบนสถานีอวกาศนี่สงสัยไว้เปิดประตูแน่ๆเลย
อะไร อะไรอ่ะ
การใช้ชีวิตบนสถานีอวกาศที่มีสภาวะไร้น้ำหนักและเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นลงวันละสิบหกครั้งในหนึ่งวันโอ้โหอุปสรรคเหล่านี้ทำให้นักบินอวกาศต้องปรับการใช้ชีวิตประจำวันทั้งทำงานพักผ่อนขับถ่ายและเล่นเกมกิจวัตรอื่น
สิบหกครั้งในหนึ่งวันดู ช่วยเขาจับ
หนึ่งวันเขาพระอาทิตย์ขึ้นลงสิบหกครั้งลูกเขาก็เลยเฮ้ยเช้าเช้ามืดมืดเช้าเช้ามืดมืด
ไม่เห็นรองเท้า
เอาเข้าไปนั่งเลยลูกนั่งนั่งอยู่บนไม้
ไม่เห็นรองเท้าแม่รักที่ทำเองได้ไห แม่ดูนะพี่จะขึ้นเองใช่ไหม เราไม่ชอบขาแล้วเห็นรองเท้าไหม
โอเค เอาทำท่าลอยอ้อทำมือสะบัดไปสะบัดมาค่ะ เกรงพุงไว้เกรงพุงไว้
ไม่จับ
นู่นข้างบนเงยขึ้นไปแล้วโน้ตโน้ตบุ๊กลอย
ทำไมตรงที่มันไม่มีอะไรลอยเลยอ่ะ
ฮะ
แม่
มีอะไรอีกไหม
น้องมาอยากได้คนเดียวว่า
โอเคพี่ลงมาลูก
ขอคนเดียวด้วย
เอาพี่ลงมาก่อน
มุมนี้แหละที่พี่วันรอคอย แล้วก่อนกลับเราก็เจอม้าอวกาศ <laughs>